ปรับเสียงตรงไหนเสียงอ้อยจะได้ เดี๋ยว ตั้งค่าเดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย ตั้งค่ากันตรงนี้โอเครู้เรื่อง โอเคไปครับเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไรก็ไม่รู้เพิ่งโหลดมาหมาดเพิ่งเล่นเหมือนกันครับ น่าจะเป็นเกมออนไลน์นะอย่างนี้ถ้าชอบแบบนี้ น่าจะสนุกด้วยแหละ โหโหลดเลยตรงเนี้ย โอ้ย โหลดนานนะเด้ โอ้ย โหลดนานอีกเนี่ยโอเคโอ้ยมาแล้ว มาแล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ใส่คลิปไปครับ มา เล่นยังไงเอ่ย นี่เฮ้ยชิดแค่ วิ่งเร็วจังเลย อันนี้ครับ แล้วหลบ หลบกันนี่หลบ นู่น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  บวกกันแล้วบวกกันแล้วมีชิดแค่ออนไลน์ด้วย ดูนะครับดูนะครับ เฮ้ยแค่ หลบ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 ไอ้สัตว์หลบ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  หลบหลบครับจังหวะนี้หลบหลบตายโดนคิวโดนคิวครับ หลบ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 หมอบหมอบหมอบ หลบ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  เย็นดิเพิ่งขึ้นมาดิพวก โอ้สัตว์หลัก ตายที่มันขึ้นมาทำไมวะ กูกำลังอัดคลิปอยู่มึงจะขึ้นมาทำไม มาครับโหย ใช้ได้อยู่ ไปครับ ไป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 ไหนไหนไหน ลบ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  ปึ๊บอยู่ไหนนั่นนั่นนั่น ไม่มีใครเลยเหรอวะ เจอแล้ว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  เจอแล้วเดี๋ยว เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ไงนี่ไง โดนยิงข้างหลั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 ง หลบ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  มันเข้าไปแอบทำไมโอ้แม่งดอยลอยหลังกูไอสัตว์เอ้ย เล่นยากว่ะเกมเทียนี่ แต่ก็จะพยายามเล่นนะฮะเพราะมันแบบสนุกดี ผมว่านี่ไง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 ไม่กระโดดหลบไม่กระโดดหลบกระโดดหลบว่าง มึงจะมุดทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูโดดหลบแล้วปุ๊บ ปุ๊บ มึงจะเอาไงกูจะเอาไงกูเอาไงกูไอ้น้องเถอะ ทำได้แค่นี้แหละ เอาระเบิดไปแดก ตาย อุ้ยไอ้สัตว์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  ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้สัตว์เลยมันมีทั้งในเฟซและ ในนี้ด้วยนะ ไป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 นี่ไงเนี่ยโดนยิงข้างหลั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 งโอ้ยทำไมไม่โดนเลยวะ ชิบหาย วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับหลบหลบหลบเอาตายครับโดนกูคิว นี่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  ยิงยิงยิงเข้าตัวยิงเข้าตัวเข้าตัวเข้าตัวอีแดกอีแดก โดดหลบนี่โดดหลบ มันหายไปไหนยิงตาย อุ้ยอุ้ยสัตว์ทำไมจะขึ้นตอนนี้ด้วยวะ ใจเย็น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 โอ้ยตายตายตาย โอ้ ไม่เอาครับตอนนี้แม่งคิดจะบวกก็บวกกันโอ้ มา ตายเลยไม่จะตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยข้างข้างข้างกูข้างข้างกูข้างข้างกู ข้างข้างกูนี่ไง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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โดดหลบนี่โดดหลบโดดหลบ มาทางด้านข้างด้านหน้าโอ้ยเหี้ย โอ้ไม่จะสู้ได้ไอ้สัตว์เลย มา ต่อครับต่อครับตอนนี้ อีก1 นาทีหมดเวลา นี่ไงนี่ไงปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดปุ๊บ ปุ๊บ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  ตูมตูมตูม double kill double kill โอ้โห3ตัว ยืนยิงแม่งดื้อๆโอ้แม่งตายได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน triple kill เลยครับเมื่อกี้ ยังโหด เดี๋ยวนะ วิ่งหลบกระสุนครับ มาจากด้านหลังครับเรา วิ่งมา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 โดดหลบ โดดหลบ ไม่มาไอ้สัตว์เลยกู แม่งมาทางเลยไอ้เหี้ย กูจะเอาอะไรไปสู้ ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วจบตานี้ไงคือมึง แล้วเจอกู นุ่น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  ข้างมาข้างมา ข้างอยู่ มึงจะเอาไงกู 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 โดดหลบ หลังมาหลังมาหลังมาเฮ้ย ระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย ระเบิดฆ่า เกิดมาทำไมเกิดมันก็หมดเวลาพอดี เย้มันมากครับเกมนี้ ผมทำเป็นแบบพวกซีรีส์ครับซีรีส์นะเป็นพวกแบบ ทำมาเรื่อยๆโอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย Hell Game Day ครับเจอมีด